Lenovo เผยโฉม สมาร์ทโฟนจอยืด Rollable รุ่นต้นแบบ ขยายจอจาก ห้า นิ้วเป็น หกจุดห้า นิ้ว ล่าสุดทาง Lenovo ได้จัดอีเวนต์ Tech World สองพันยี่สิบสอง โดยมีการนำเสนอเทคโนโลยีและความเป็นไปได้ใหม่ๆ ของ Lenovo และ Motorola หลายอย่างเลยครับ ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานนี้ก็เลยก็คือ สมาร์ทโฟนจอยืดได้ Rollable รุ่นต้นแบบที่ทางลูคาโรซี่หนึ่งในผู้บริหารของ Lenovo นำมาโชว์ในงานครั้งนี้ครับ โดยสมาร์ทโฟนจอยืดได้เครื่องนี้มีรูปทรงจออ้วนขนาด ห้า นิ้ว ที่สามารถยืดได้ยาวขึ้นเป็น หกจุดห้า นิ้ว ด้วยการกดปุ่มด้านข้างของตัวเครื่อง อินเทอร์เฟซและคอนเทนต์บนจอจะปรับตัวให้เข้ากับขนาดของจอโดยอัตโนมัติ ซึ่งทาง Lenovo จะหา use case ใหม่ๆสำหรับจอยืดได้ครับ และจะยังคงเสาะหา form factor ใหม่ๆสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้จอ โอ แอล อี ดี ยืดหยุ่นได้ในต่อไปครับ ซึ่งทาง Lenovo ไม่ได้เผยรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนจอยืดได้นี้นะครับ แต่ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าในการประยุกต์ใช้หน้าจอ โอ แอล อี ดี เป็นแบบยืดหยุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้ Lenovo ก็ได้เปิดตัวอุปกรณ์จอพับ Foldable ไปแล้ว อย่าง Motorola Razr และแล็ปท็อป ThinkPad เอ็กซ์ วัน Fold สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งนอกจากสมาร์ทโฟนแล้ว ยังได้เผยว่า Lenovo กำลังพัฒนาแล็ปท็อปจอยืดได้ในแนวตั้งรุ่นใหม่ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ